กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายนิคม บุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กระผมขออภิปรายเพื่อ เสนอแนะ เรียนถามนะครับ โดยเฉพาะกตป.ที่มีหน้าที่ในการ ติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานของกสทช.สำนักงานกสทช.เลขาธิการกสทช.ท่านประธานที่เคารพครับตามอำนาจหน้าที่ในมาตรา 72 ท่านต้องมีหน้าที่ในการประเมินผลติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของกสทช.สำนักงานกสทช.เลขาธิการของกสทช.ฟังแล้วก็สับสนนะครับกสทช.เนี่ยแบ่งเป็น3อย่างเลยท่านประธาน ใน5ด้านท่านประธานครับ ด้านที่1คือด้านกิจการกระจายเสียง ด้านที่2ด้านกิจการโทรทัศน์ ด้านที่3ด้านโทรคมนาคม ด้านคุ้มครองผู้บริโภค และด้านการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชน ที่ผ่านมาผมเชื่อว่ากตป.เองก็ตามนะครับ ถ้าท่าน ไม่ได้เชี่ยวชาญ ทางด้านนี้เนี่ยนะครับ ท่านคงตามกสทช.ไม่ทัน นะครับ ท่านจะประเมินผลได้อย่างไรถ้าท่านไม่มีความเชี่ยวชาญ ผมเชื่อว่า ท่านก็คงจะพอจะรู้ข่าว เพราะที่ผ่านมาการบริหารคลื่นความถี่ของกสทช.โดยเฉพาะคลื่นความถี่ด้านกิจการกระจายเสียงเนี่ย มีปัญหามากครับท่านประธานครับ บริหารไปบริหารไปคลื่นความถี่เริ่มหายเริ่มหด ซึ่ง กฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่า กสทช.ต้อง นำคลื่นความถี่มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติเพื่อสาธารณะต่างๆแต่เหตุใดการบริหารงานด้านนี้ ถึงทำให้คลื่นความถี่มันหายไป ผู้ประกอบการวิทยุล้มหายตายจากไป โดยเฉพาะผู้ประกอบการวิทยุภาคประชาชนท่านประธาน ผมถามว่ากตป.ทราบเรื่องนี้หรือไม่ แล้วเคยรายงานในสมุดเล่มนี้หรือไม่อย่างไร ท่านไม่พูดถึงครับอันนี้คือปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้น เราต้องเอาความจริงมาพูดกันท่านประธาน ผมทราบดีครับว่ากตป.มาจากไหน กฎหมายเราก็ต้องแก้ไขท่านประธานกสทช.ตั้งที่ปรึกษาขึ้นมานะครับ ตั้งกตป.ขึ้นมา แล้วกตป.เนี่ยครับไปตรวจสอบกสทช.เนี่ยถามว่า ในเมื่อเรารับเงินเดือนกับกสทช.เนี่ย เราจะตรวจสอบกสทช.เหรอครับ กฎหมายเขียนว่าให้กตป.ไปตรวจสอบ เสร็จแล้วก็ส่งเรื่องตรวจสอบให้กสทช.ทราบ เสร็จแล้วกสทช.มารายงานเราในที่ประชุมสภาเนี่ย มันแปลกไหมครับท่านประธานครับ มันควรจะให้หน่วยงานอื่นตรวจสอบ ไม่ใช่ให้คนที่รับเงินเดือนจากกสทช.ไปตรวจสอบกสทช.ถามว่าจะตรวจสอบกันอย่างไรล่ะครับในเมื่อกสทช.เป็นคนตั้งท่านขึ้นมาเอง และที่ผมพูดขึ้นมาด้านกิจการกระจายเสียงเนี่ยชัดเจนที่สุด มีปัญหามานานมากครับ แต่ไม่เกิดการแก้ไขอย่างไรเลย ปล่อยทิ้งไว้ใต้พรมเลยครับหมักหมมกันไว้ จนทุกวันมันเลือนหายไปแล้ว อย่าลืมว่าคนที่เขาไม่รับความยุติธรรมเขาก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่ ยิ่งนานไปความไม่ยุติธรรมมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้น แต่ก่อนเนี่ยครับวิทยุกระจายเสียงเนี่ย ค่อนข้างจะ ประกอบกิจการได้ค่อนข้างจะเยอะมาก คนฟังเยอะ ช่วงหลังมาท่านแปลกไหมครับว่าทำไมคนฟังวิทยุมันน้อยลง ทำไมคนฟังคนดูทีวีมันน้อยลง เพราะท่านไม่ได้ส่งเสริมไงครับกสทช.เขากำหนดให้ท่านมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริม สนับสนุนผู้ประกอบวิทยุโทรทัศน์ ท่านส่งเสริมอย่างไรบ้างกตป.ทราบหรือไม่ เงินต่างๆที่ท่านส่งเสริมมีเท่าไหร่ นอกจากไม่ส่งเสริมแล้วท่านยังเอาเงิน ไปส่งเสริมทางด้านอื่นซึ่งไม่ใช่วัตถุประสงค์ของท่านเลยกตป.ทราบไหมครับ ผมว่าท่านอาจจะทราบ หรือไม่ทราบผมไม่ทราบ แต่เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นมาแล้ว ปัจจุบันนี้วิทยุร้องเย้ยวๆครับจะตายกันอยู่แล้วเนี่ยกสทช.จะนำมาขึ้นความถี่มาประมูล ในขณะที่ สภาเองก็ตามกฎหมายเรื่องนี้กำลังเข้าสภาครับ เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องนี้ เพราะอย่าลืมว่าการประมูลคลื่นความถี่ คนที่มีเงินเยอะย่อมได้ คลื่นความถี่ไปใช่ไหมครับ มันจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ไม่มีการแข่งขันโดยเสรีอย่างไม่มีการแข่งขันโดยอะไรครับเป็นธรรมอย่างเสรี และจะทำให้มีการ ครอบครองคลื่นความถี่ ซึ่งมันขัดกับวัตถุประสงค์ ของกสทช.ทำไมท่านยังปล่อยให้มีการทำแบบนี้อยู่ ทุกปีที่ผ่านมาครับการรายงานแต่ละปีเนี่ยกสทช.ก็รายงานแบบล่าช้า ปีนี้ปี67ดีครับท่านยังเอาปี66มารายงาน แต่ก่อนปีโน้นครับเอาปีหลังสุดไปประมาณ 4-5 ปีมารายงานอย่างเงี้ย นี่คือการทำงานของกสทช.ไม่ทันเหตุการณ์ตลอด มีปัญหาตลอดครับฉะนั้นกตป.ต้องไปดูตรงนี้ และอยากจะถามว่าท่านประเมินผลออกมาเนี่ย ท่านคิดว่ากสทช.ทำงานผ่านไหม ไม่ว่าจะเป็นด้านกิจการกระจายเสียง ในสายตาท่านนะครับกสทช.ทำงานประสบความสำเร็จหรือไม่ พูดตรงๆเลยครับ ด้านกิจการโทรทัศน์เช่นกัน ทุกวันนี้ทุกอย่างจะล่มสลายกันหมดแล้ว เนื่องจากว่าท่านขาดความสามารถ ในการตรวจสอบกสทช.ก็ขาดประสิทธิภาพในการทำงาน เพราะเป็นองค์กรใหญ่ครับ องค์กรใหญ่ซึ่งบางทีเราเข้าไม่ถึงด้วยซ้ำ การรายงานในสภาเนี่ยนะครับ เราเป็นตัวแทนของประชาชนเราก็อยากจะตรวจสอบ แต่กฎหมาย ทำเป็นให้กสทช.เนี่ยจะเป็นองค์กรอิสระไปแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่นะครับกสทช.เป็นองค์กรของรัฐ องค์กรหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ในการจัดสรรคลื่นความถี่ เป็นองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระ ไม่อยู่ภายใต้กระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง ตั้งขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่องค์กรอิสระเหมือนที่ท่านคิด หลายคนก็คิดว่าเป็นองค์กรอิสระอย่าไปตรวจสอบอย่าไปใกล้เขาเดี๋ยวเขาจะยุบพรรคตัวเอง จริงๆกสทช.เป็นองค์กรของรัฐ โดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นคนอะไรครับกำกับดูแลพรบฉบับนี้ ฉะนั้นการตรวจสอบเองเนี่ยนะครับผมขอฝากให้กตป.เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความสำคัญท่านมีคณะกรรมการ ที่มีความเชี่ยวชาญความรู้ความเชี่ยวชาญแต่ละด้านอยู่แล้ว นะครับมีประธานหนึ่งคน อีกหนึ่งคนก็เป็น ผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านกิจการกระจายเสียง หนึ่งคนผู้มีความสามารถทางด้านกิจการโทรทัศน์ นะครับกิจการเรื่องโทรคมนาคมคุ้มครองผู้บริโภคและเสรีภาพเนี่ยสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ย สิทธิเสรีภาพของประชาชนได้รับการตัดทอนไปมากเนื่องจากประชาชนที่เขาเคยรับฟังข่าวสารจากวิทยุชุมชน ได้รับความบันเทิงจากวิทยุชุมชน ก็ขาดหายไปครับท่านประธาน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในที่บ้านคนผู้สูงอายุ ผู้เฒ่าผู้แก่ฟังเทศน์ฟังธรรม หรือคนที่เป็นผู้ป่วย ที่อยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนครับ ลูกหลานทำงานที่ต่างจังหวัดก็อาศัยฟังวิทยุเป็นเพื่อน แต่ทุกวันนี้วิทยุชุมชนมันหายไปหมดแล้ว เห็นไหมครับนี่คือสิทธิอันหนึ่งที่ประชาชนควรจะได้ เขาต้องการฟังเพลงลูกทุ่งฟังเพลงหมอลำเนี่ย ตอนนี้คลื่นเหล่านี้โดนปิดไปหมดแล้วครับ ผมอยากให้ท่านมาทบทวนตรงนี้ด้วย อย่าปล่อยเฉยอย่าปล่อยวางคิดว่าเรื่องนี้จะเลือนหายไปนะครับไม่หายไปนะครับผมจะทวงถามท่านตลอดครับขอบคุณมากครับ